เรียกได้ว่าเป็นนักธุรกิจหญิงมากความสามารถมาก ๆ สำหรับแพทย์หญิงณัฐณิชา รุ่งรัตน์ตระกูล CEO DR.GIE CLINIC and NETA RICH Exclusive ที่ล่าสุดเข้ารับรางวัลสุดยอดแห่งปีกับ Thailand Health and Beauty Award สองพันยี่สิบสอง รางวัลอันทรงเกียรติสำหรับผู้ประกอบการทำธุรกิจและความงาม ที่มีศักยภาพเปี่ยมล้นด้วยคุณภาพ การันตีรางวัลคุณภาพกับ The Masterpiece Business ในสาขา The Masterpiece of Influential CEO งานนี้เธอจะว่ายังไงนั้นไปฟังกันเลยจ้า
พร้อมนะคะ ก่อนอื่นเลยคุณหมอขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หมอกี้นะคะ เป็น ซี อี โอ ของ DR.GIE CLINIC แล้วก็แบรนด์ NETA RICH Exclusive ค่ะ
แน่นอนว่าวันนี้ประสบความสำเร็จในเรื่องการรับรางวัลรู้สึกไงบ้าง
กี้ต้องมองมองทางไหนเอ่ย
มองมองตรงกลางอย่างเดียวเลยค่ะคุณหมอรู้สึกไงบ้างคะวันนี้ได้รับรางวัล
รู้สึกดีใจตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ที่ทาง Thailand Health and Beauty Award มั่นใจแล้วก็ อ่า พูดใหม่ได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
<laughs> ถามใหม่ได้ไหมคะ
คุณหมอรู้สึกไงบ้างคะวันนี้ที่อ่าทั้งตัวเราแล้วก็ตัว product ของเราเนี่ยได้รับการเสนอชื่อในการรับรางวัลในวันนี้อะค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ที่ Thailand Health and Beauty Award มองเห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจของกี้ แล้วก็มอบรางวัลอันทรงเกียรตินี้ให้กับกี้ค่ะ
แน่แน่นอนว่าความตั้งใจคุณหมอในเรื่องการทำ product ออกมาในเรื่องเกี่ยวกับการฟื้นฟูผิวเนี่ยมันเป็นตัวอะไรยังไงครับคุณหมอ
เป็น เอ่อ ตัว Product เนี้ยนะคะ จะเป็นอาหารเสริมที่ช่วยฟื้นฟูถึงระดับเซลล์ผิวค่ะ ที่มีการนำความรู้ทางวิชาชีพแพทย์เนี่ยในการมาคิดค้นพัฒนาสูตร เราปรับสูตรกันอยู่นานเป็นปีเลยค่ะ เพื่อให้ได้สารสกัดที่เรานำเข้าจากหลายประเทศทั่วโลก เกิดการ combination ของสารที่ให้เกิดการเสริมฤทธิ์กัน และช่วยฟื้นฟูผิวลึกถึงระดับ ดี เอ็น เอ ให้เซลล์ผิวช่วยให้การเกิดการซ่อมแซม แล้วทำให้ผิวสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอก คือเป็น
ต่อเลยค่ะ
ได้ค่ะ
จากภายในสู่ภายนอกแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ช่วยให้ผิวใสกระจ่างใสค่ะ
Feedback จากลูกค้าเป็นยังไงบ้าง
อะไรนะคะ
Feedback เป็นยังไงบ้างคะ
ดีเลยค่ะ ผลตอบรับดีค่ะ
จริงๆผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมอย่างเงี้ยค่ะมาทำให้หลายๆคนให้ความสนใจเป็นพิเศษถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ด้วยเป็นปัญหาหลักนะคะของคนไทยด้วยค่ะ
แน่นอนว่าคุณหมอตั้งเป้าหมายหรือว่าวางแผนในเรื่องของ business ต่อจากนี้อย่างไรบ้างคะ
กี้ก็จะไม่หยุดที่จะพัฒนาสูตรค่ะ แล้วก็ปรับ Product เพื่อให้ดียิ่งๆขึ้นไปค่ะ
เอ่อ
ณปัจจุบันช่องทางการจัดจำหน่ายของตัวผลิตภัณฑ์นะคะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์หรือว่าผ่านทางตัวแทนจำหน่าย
จะเป็นออนไลน์ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้เวลาขายก็คือผ่านตัวแทนจำหน่ายด้วยไหมคะ
ไม่มีตัวแทนจำหน่ายค่ะ
อนาคตจะมี product ตัวใหม่ไหมคะ
มีแน่นอนค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงการคิดค้นวิจัยสูตรค่ะ เวลา อ่า เราจะต้องทำสูตรออกมาให้ดีที่สุดนะคะ อาจจะต้องใช้เวลา ต้องใช้เวลาในการปรับสูตร แต่ละ product ที่จะออกมาเนี่ยคือ แต่ละ product ของ NETA RICH ของเราที่จะออกมาเนี่ยคือให้มั่นใจได้เลยว่าผ่านการพูฟมาแล้วว่าปลอดภัยแล้วก็ได้ผลจริงค่ะ
แน่นอนว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่การันตีโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโดยตรงอยากให้คุณหมอฝากผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้แล้วก็ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ไหนบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเดี๋ยว
ฝากฝากผลิตภัณฑ์
ตัว ตัวตัวนี้ยังยังยังไม่ยังไม่แจ้งได้ไหมคะแบบยังยังไม่นั่น
ได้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 เอาฝากฝากผลิตภัณฑ์ไว้ก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอันนี้ค่ะ
อ่ะห้าสี่สามสอง
ค่ะกี้ก็ขอฝาก Product ในเครือ NETA RICH ไว้ด้วยนะคะ
แล้วก็ฝากตัวคุณหมอด้วยก็ค่ะเป็นแพทย์หญิงคุณหมอดูแลในด้านอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ กี้ดูแลในด้านสุขภาพและความงามค่ะเรียกได้ว่าดูแลตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้าเลยค่ะ
จริงๆหลายๆคนให้ความสนใจในเรื่องการดูแลตัวเองมากน้อยแค่ไหนคะกับคนรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอ
หมายถึงตัวกี้เองใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ก็ดูแลตัวเองอยู่แล้วแต่ว่าช่วงหลังที่ทำงานหนักก็อาจจะไม่ค่อยได้ออกกำลังกายแต่ก็ไม่ลืมที่จะดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็ทานอาหารเสริมอะไรที่เรารู้สึกว่าเราทานอาหารหลักแล้วขาดไปก็ทานเสริมเข้ามาค่ะ
คุณหมอดูสุขภาพดีแบบนี้สมมติว่าถ้าใครอยากเข้าไปติดตามคุณหมออยากเข้าไปติดตามไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถไปติดตามได้ที่ไหนบ้างครับคุณหมอ
ได้ได้เลยค่ะเป็น ไอ จี ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
<chuckles>
คุณหมอฝากไอจีได้เลย
อ๋อ ไอ จี ก็เป็นด็อกเตอร์แล้วก็จุด G I E G I E E E ค่ะ
โอเค
ค่ะ
คุณหมอ insert หน่อยนะคะ